การออกตรวจเยี่ยม พี่น้องประชาชน มีการ สอดส่องสดับรับฟังข้อมูลข่าวสารแล้วก็มาสั่งการในเรื่องการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกเหนือจากนั้นนะครับณขณะนี้ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพี่น้องสื่อมวลชน ก็จะเป็น ผลงาน ปีแรกโดย ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมการโจรกรรมรถยนต์นะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้จับกลุ่มแก๊งคนร้ายนะครับซึ่ง โจรกรรมรถยนต์ได้ จำนวนมากนะครับมี ทั้ง วัตถุพยานเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ปรากฏอยู่ ตรงนี้นะครับรายละเอียดผมขอมอบให้กับผู้ผู้รับผิดชอบ เชิญครับ
และได้ทำการ ครับในส่วนของ ตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งกองบังคับการตำรวจนครบาลสามนะครับได้เร่งรัดทำการจับกุมและสามารถในวันนี้นะครับช่วงเช้าก็ได้ระดมกวาดล้างนะครับโดยท่านรองผู้บัญชาการและก็ผู้การนะครับได้เร่งรัดในคดีที่ คนร้ายได้ทำการลักรถไปนะครับ ในส่วนของรายละเอียดจะอยู่ในที่แผนภาพนะครับนายอ่ำคือคนร้ายนะครับและได้ทำการลักรถ คันที่เกิดเหตุจนสามารถขยายผลไปถึงอู่รถที่ซ่อมได้นะครับ ทั้งหมดเจ็ดถึงแปดคันนะครับก็ให้ระมัดระวังในส่วนของการที่จะซื้อรถนะครับในลักษณะสวมซากนะครับพี่น้องประชาชนจะต้องรับทราบในส่วนที่ราคาถูกนะครับในราคาแค่แสนกว่าบาทแต่เป็นรถที่ได้จากจากการกระทำความผิดนะครับในการรักษาเดี๋ยวจะอธิบายในแผนภาพครับขออนุญาตครับ ครับ แก๊งลักรถนะครับจะนำรถ ในการกระทำผิดคันแรกก่อนนะครับ และก็ได้ดำเนินการนำ มาทำการที่จะ ดัดแปลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งซากรถที่เกิด จากการอุบัติเหตุหรือจากได้มาโดยการกระทำความผิดนะครับและได้ทำการดัดแปลงในเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนของ ร่มเกล้านะครับได้ทำการขยายผลและสามารถได้รถจำนวนหลายคันนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ท่านผู้กำกับได้ชี้รถแต่ละคันและรายละเอียดในการความผิดนะครับ
อ่าก็มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดคันนะครับที่เจอที่อู่นะครับอ่าได้จากการตรวจสอบจากกล้องครับไล่ตามที่สน.ร่มเกล้าสองคันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ฉะนั้นพื้นที่บางพีบางบ่อบางบางปูนะครับก็ใครที่สงสัยนะครับว่าเป็นรถที่จะแจ้งหายไว้ก็มาตรวจสอบนะครับเพราะว่าทางตำรวจจะได้ทำการตรวจสอบอีกทีครับครับอันนี้ก็มีคันอื่นอีกประมาณยี่สิบกว่าคันครับนะครับดังนั้นก็อาจจะได้ขยายผลต่อไปครับขอบคุณครับ
เปิดโอกาส ชุมชนที่ชมนะการดัดแปลงตัดต่อ ครับก็คือรถที่เป็นซากรถนั้นเอามาตัดต่อนะครับ ครับเปลี่ยนหมายเลขชัสซีหมายเลขเครื่องก็จะโจรกรรมมาแล้วก็จะมาดัดแปลงคือเกียร์เลขหมายเครื่องเดิมออกมาใส่สวมอันนี้ ขึ้นมาใส่ ครับ ครับ